สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย ศูนย์ตรีเทพเพื่อการจ้างงานครบวงจร มีการให้บริการจัดหางาน โดยการคัดเลือกตำแหน่งงานว่าง ที่ตรงกับความรู้ ความสามารถ ความถนัด ทักษะ และบุคลิกภาพของคนหางาน บริการทดสอบความพร้อมทางอาชีพ ให้กับนักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป และผู้ประสบปัญหาในการหางาน เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพตามความถนัดของตัวเอง บริการให้คำปรึกษาทางด้านอาชีพ ศูนย์ตรีเทพเพื่อการจ้างงานครบวงจร ยังมีบริการแนะแนวอาชีพ และส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ ฝึกทักษะอาชีพเพิ่มเติม ให้กับประชาชนทั่วไป ผู้ว่างงาน ผู้สูงอายุ หากท่านใดสนใจฝึกอาชีพ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงรายได้เลยค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย ขอแนะนำอีกหนึ่งช่องทางในการฝึกทักษะอาชีพ การฝึกอบรมหลักสูตรบาริสต้า โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบ เชียงราย เมื่อผ่านการฝึกอบรม สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย ยังมีบริการแนะแนวอาชีพ ส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ และบริการจัดหางานให้ตรงตามตำแหน่งที่ต้องการ หลักสูตรที่น่าสนใจในการฝึกอบรม มีดังนี้ เดือนกุมภาพันธ์ ช่างไฟฟ้า เบเกอรี่ ผู้ประกอบอาหารไทย การติดตั้งและบำรุงแผงโซลาร์เซลล์ การใช้โทรศัพท์เพื่อธุรกิจออนไลน์ การสร้างแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ เดือนมีนาคม ช่างแอร์ เทคนิคการขับรถยกสินค้า การออกแบบผลิตภัณฑ์จากงานปักผ้า ช่างไฟฟ้า เดือนเมษายน ช่างไฟฟ้า การแปรรูปสมุนไพร เดือนพฤษภาคม การบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ เทคนิคการขับรถยกสินค้า การประยุกต์ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์ ผู้ประกอบการอาหารไทย ช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม เบเกอรี่ เดือนมิถุนายน ช่างแอร์ ช่างไฟฟ้า การพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับงานบริการ การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้า เดือนกรกฎาคม ช่างไฟฟ้า ช่างซ่อมโทรทัศน์ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง สี่ ต่อ สี่หนึ่งเก้า ฝ่ายแนะแนวอาชีพ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ